ความที่เป็นออฟฟิศซินโดรมรักษายังไงก็ไม่หายแพ้อากาศอีกต่างหากเนี่ยสิวมาเต็มหน้าเลย แล้วก็เพิ่งรู้ว่าสาเหตุเกิดมาจากที่นอนของเรานี่แหละ วันนี้เรามีโอกาสจัดที่นอนใหม่ซะเลยจาก Sleep Happy ฟังแค่ชื่อก็น่านอนแล้ว เนี่ยเขาจัดส่งแบบกล่องขนย้ายง่ายมาก รุ่นเนี้ยรองรับน้ำหนักได้ถึง สามร้อย กิโลกรัมเลยลดอาการปวดหลังได้จริงๆ ใครที่มีน้ำหนักตัวเยอะตั้งครรภ์หรือผิวแพ้ง่ายบอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอน รุ่นนี้เป็นรุ่น Element เป็นที่นอนโฟมที่มีส่วนผสมของสารสกัดดอกลาเวนเดอร์ และเสริมด้วยยางพาราธรรมชาติแท้ๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยลดอาการปวดหลัง และช่วยให้สรีระของเราถูกต้องตามหลักการนอนด้วย เนื้อผ้าเนี่ยเคลือบด้วยสารอะโลเวราเจล ช่วยลดสาเหตุของการเกิดสิวได้ดีด้วย โอ้โห นุ่มสบายมาก ใครที่กำลังมองหาที่นอนเราแนะนำแบรนด์นี้เลย เพราะว่าเขาให้โอกาสคนไทยได้โชว์ฝีมือผลิตที่นอนที่มีคุณภาพในราคาที่ย่อมเยา
วันนี้เราก็ได้ที่นอนมาใหม่แล้วค่ะทุกคนเปียวมีปัญหาเรื่องปวดหลังในระหว่างคืนนะคะทำให้เวลาตื่นนอนตอนเช้าไม่สดชื่นเลยค่ะทุกคน เพราะว่าเปียวนอนที่นอนไม่มีคุณภาพนะคะ เปียวก็เลยค้นหาข้อมูลที่นอนแก้ปวดหลังค่ะทุกคนแล้วมาเจอรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่น Element ค่ะ ที่เป็นที่นอนทำจากโฟมค่ะ มีส่วนผสมของสารสกัดดอกลาเวนเดอร์ค่ะทุกคนช่วยให้ผ่อนคลายแล้วก็เสริมด้วยชั้นยางพาราธรรมชาติแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เนื้อผ้าก็สุดฟินค่ะ เพิ่มอะโลเวราเจลทั้งหลังนะคะ ที่นอนรุ่นนี้รองรับน้ำหนักได้ถึง สามร้อย กิโลค่ะทุกคน นอนสบายๆค่ะ ลดอาการปวดหลังได้จริงค่ะ ใครที่มีน้ำหนักตัวเยอะตั้งครรภ์หรือว่าผิวแพ้ง่ายนะคะ ตัวนี้รับรองค่ะ ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ